ราคาแล้วก็สเปครวมถึงลิงก์ถ้ามีจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อุปกรณ์ตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ผมยืมมารีวิว เจ้าของคือคุณแอชนะครับอีกแล้ว ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ hand tool ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้มือใช้แรงเรานี่แหละ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ จาก Bosch นะครับ M ไม่ใช่ Bosch M Bosch B O S C H M นี่คือ Milwaukee นะ ผมจะพูด Milwaukee แล้ว Bosch นะครับ ตัวของเคสก็จะเป็นวัสดุประเภท ABS นะครับ จะมีความทนทานต่อการใช้งาน เป็นลักษณะด้ามแบน แล้วก็จะมีสีดำจะเป็นยางสังเคราะห์นะครับ เป็นจุดๆกันลื่น Bosch เองก็เป็นแบรนด์ผู้ผลิต Power Tool แล้วก็ Hand Tool จากเยอรมนีนะครับ ซึ่งใครรู้จัก Bosch ก็เป็นช่างเป็น DIY ก็จะรู้จักกันดี ลักษณะด้ามเขาจะเป็นด้ามแบนนะครับ ด้านหลังมี lanyard สำหรับร้อยสายเชือกหรือว่าสายล่ามกันหล่นนะเวลาหล่นจากที่สูงโดนหัวเพื่อนข้างล่างเวลาทำงานเป็นช่างเป็นอะไรเงี้ย ตัวเคสก็จะใช้สกรูฟิลิปยึดไว้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าจะมีฮาร์ดแวร์นะครับสำหรับดันเลื่อนนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าตัวของฮาร์ดแวร์จะเป็นปุ่มสีแดงด้านบนนะครับ ผมจะลองดัน มันก็ดันได้เลยนะครับ ดันขึ้นดันได้เลย แต่ว่าดันลงเนี่ย ถ้าดันที่ปุ่มสีดำมันไม่ลงไว้ ต้องกดสีแดงนะครับ ลงไปนิดนึง แล้วลากถอยหลังมันถึงจะลงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่มีดนะครับ ตัวนี้เหมือนเป็นเลื่อยนะ เดี๋ยวเราลองดูครับ เปิดด้านท้ายจะมีแผ่นปิดท้ายนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลื่อย ซึ่งอันนี้จะเป็น flexible metal BIM นะครับของ Bosch กับตัวนี้เป็น wood นะครับ แล้วก็ metal ก็คือตัดไม้ตัดเหล็กได้ รหัสตัวนี้เป็น S2 S922EF นะครับกับ S922VF นะครับขนาด 150 มม หรือ 6 นิ้วนั่นเองนะครับ จะบอกว่าเป็น 10/14 TPI นะครับ 10 และก็ 14 ฟันต่อนิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น 18 TPI 18 ซี่ต่อนิ้วนะ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานมาแล้ว วิธีใส่ใบเลื่อยนะครับ ใช้ยังไงมาดูกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะดันถอยหลังแบบนี้ก่อนไหมนะครับ แล้วก็แหย่ใบเข้าไปอย่างไรไม่รู้นะครับอ๋อมันจะดันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ได้ไหมมาดูกันโอเคนะครับ วิธีติดตั้งใบเนี่ยเขาจะมีลูกศร mark บอกตรงนี้นะครับ บริเวณหัว แล้วก็จะมีลิ้นหรือว่าจะมีตัวเป็นตัวปิดแผ่นเหล็กตรงนี้นะครับ ไว้คือพี่จะใช้งานพี่ก็ต้องดันนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์ให้อ้าออกในลักษณะนี้นะครับ ดันตัวปุ่มเนี่ยถอยหลังแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าลิ้นตรงนี้ก็จะอ้าออกนะครับได้เห็นไหมครับ จากนั้นพี่ก็นำตัวท้ายใบเลื่อยเนี่ย น่าจะเป็นใบเลื่อยจิ๊ก saw นะครับ น่าจะนะ ก็ตอนนี้เป็นจิ๊กซอว์ที่ใช้กับเลื่อยมือ ก็แหย่เข้าไปในระหว่างลิ้นเหล็ก 2 อันนี้นะครับอ้าออกแบบนี้นะมันจะมีสปริงช่วยดัน ยัดลงไปตรงๆแบบนี้เลยนะ พอสุดแล้วนะครับ พี่ก็ดันตัวฮาร์ดแวร์นี้ไปข้างหน้านะใบเลื่อยจะถูกล็อก ดึงไม่ออกนะครับ แล้วพี่ๆก็จะพร้อม good to go ใช้งาน องศาของด้ามอ่ะพี่จะเห็นว่า มันไม่ได้ตรงนะครับ คือมันปกติใบเลื่อยถ้าตรงด้ามมันอย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้องอยู่แนวอย่างนี้ใช่ไหมกระดก แต่เนี้ยเขาออกแบบมาให้ด้ามเนี่ยมีลักษณะคือเอียงลงที่บริเวณส่วนปลาย แล้วก็ด้ามเนี่ยก็ทำให้มัน เอียงข้อมือแบบนี้ เวลาตัดพี่ก็สามารถที่จะเลื่อยจากองศาด้านบนนะครับ ไม่ต้องหักข้อมือลง หรือว่าไม่ต้องหักข้อมืองัดข้อมือขึ้นแบบนี้ ซึ่งทำให้การ stroke แล้วก็การเลื่อยเนี่ยเป็นไปได้สะดวก ส่วนบริเวณด้ามเนี่ยจะมีส่วนที่เป็น hump นะครับหรือเป็น ramp ขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้นิ้วถลำไปด้านหน้า จับแบบนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยนะเขาก็เลยให้จับบริเวณปลายทำให้ control แล้วก็ stroke ถอยหลังได้ง่าย ส่วนการเปลี่ยนใบก็ทำได้ง่ายด้วยนะครับ ด้วยการกดปุ่มแล้วดันสีแดงถอยหลังนะครับ ถ้าดันตรงๆนี้ไม่ออกนะครับ เพราะว่าพี่จับแบบนี้อยู่แล้วนะ หรือแม้ก็อย่างนี้นะ พี่จะไม่มาจับอย่างนี้หรอก นะครับ ด้านหน้าก็จะมีส่วนการ์ดที่บล็อกไม่ให้นิ้วถลำมา เวลาใช้ก็คือพี่กดสีแดงแล้วถลายถอยหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมีดออกดึงใบเลื่อยออกตรงๆ จากนั้นก็เปลี่ยนใบนะครับ ด้วยการปุ่มอยู่ตรงข้างหลังแบบนี้นะครับ แล้วแหย่ลงไประหว่างลิ้นโลหะที่มีนะครับสองฝั่งตรงนี้นะครับ แหย่ลงไปมันจะอ้า พอสุดโคนปุ๊บพี่ก็ดันมาข้างหน้า แค่นี้มันก็ล็อกแล้วนะครับแต่ถ้าผมไม่ล็อกมันก็จะหลุด ดันมามันก็จะล็อกนะ ติดดึงไม่ออกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเลื่อยมือนะครับ hand tool ที่ใช้ใบน่าจะเป็นใบจิ๊กซอว์นะครับ เลื่อยจิ๊กซอว์ ที่ สามารถจะเปลี่ยนใบเลื่อยได้สะดวกนะครับ แต่ว่าใช้แรงมือนี่แหละดึง แล้วก็เก็บใบเลื่อยสำรองได้ที่ตรงท้ายด้วยนะครับ นี่คือ Bosch นะครับ รุ่นชื่อรุ่นอะไร ราคาเท่าไหร่ไปดูใต้คลิปเอาเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณเจ้าของที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนะครับ น้ำหนักเบานะตัวนี้ เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูแล้วกัน ก่อนจากกันไปนะครับ ตัวเลื่อยเปล่าๆไม่รวมใบนะ 95 กรัมเท่านั้นนะ ไม่ค่อยหนักเลยเบามากนะครับ แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี ย้อนหลังดูรีวิวใน playlist Hand Tool และ Bosch บ๊ายบายครับ Hebi out.